สวัสดีค่ะ สวัสดีต้อนรับ to Channel Everything Everything นะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการกำจัดหญ้านะคะ ที่ขึ้นอยู่ตามซอกหินแบบนี้นะคะ ซอกปูนนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะดึงออกมันก็ยากเนาะ เพราะว่ารากมันก็ลงไปลึกแล้ว วันนี้จะมาแชร์วิธีการกำจัดนะคะ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีนะคะ สิ่งที่ดาใช้นะคะก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้จะเป็น white vinegar นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเราก็จะใช้ฟอกกี้นะคะ เป็นตัวช่วยในการสเปรย์หรือว่าฉีดนะคะ อันนี้จะเป็นกรวยเนาะ เราก็จะเอากรวยมาช่วยนะคะ แนะนำให้ใช้ตอนที่แดดร้อนๆนะคะ แดดจัดๆนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ตัววัชพืชนะคะ หรือว่าพวกหญ้าต่างๆก็ตาย ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ทีนี้เราก็ไปฉีดกันเลย ค่ะ เข้ามาอย่างนี้เราก็ ฉีดไปเลยเนาะ ฉีดไปเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าใครใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ไปฉีด พวกหญ้าที่ไม่ต้องการตามสนามหญ้านะคะ เพราะว่า มันจะไปฆ่าหญ้า ด้วยเป็น มันไม่ได้จะฆ่าเฉพาะวัชพืชนะคะ เราต้องระวัง เราก็ฉีดไปเลย โอเค เดี๋ยวดาก็จะไล่ฉีด พวกหญ้าตามร่องต่างๆนะคะ ตามร่อง คอนกรีต เดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะ วันนี้เราก็มาดูผลกัน นี่ก็ประมาณชั่วโมงเศษๆนะคะ หลังจากที่เราฉีดสารส้มไปแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันตายแล้ว เห็นไหมคะ นี่ ตายแล้ว นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ